โอเคค่ะ วันนี้น้องสาวแสนสวยนะคะ สโรชามาเยี่ยมบ้านของอ๋อมใช่ไหมล่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะทำขนมหวานก็จะเป็นกล้วยหอมทอด แต่ว่าเราจะใช้แป้งปอเปี๊ยะนะคะ แล้วเราก็จะทำซอสโดยใส่เวตามิลงั้นเริ่มเลยดีกว่านะคะ
Ma vie commence dès que je la vois. Et je fais oh. Et je fais ah. C'est si bon
สำเร็จเสร็จสิ้น ทานได้งั้นไปกันนะ
Bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons.
ขนมหวานเลิศไหม
อืมอันนี้คือ
อันนี้คือกล้วย
มีชื่อไหม
กล้วยหอม
Lovetaurant
กล้วยหอมทอด แต่ว่าไม่ได้เป็นกล้วยหอมที่ใช้แป้งแต่ว่าเป็นแป้งปอเปี๊ยะน่ะ
เฮ้ยฉ่ำมาก อ๋อใช้แป้งปอเปี๊ยะห่อ
ใช่
แล้วก็ราดด้วยซอสวาตามิลเฮ้ย
ไวตามิล แต่เราต้องลองชิม
เลิศเนาะ
ไข่นิดนึง
อืม อืม
เจิดจรัสไหม
อืมอร่อยมากเลยค่ะ ข้างนอกเนี่ยนะคะ แป้งกรอบได้กำลังดี
ค่ะ
พอเคี้ยวไปนะคะ ได้จะได้ความนุ่มของกล้วยข้างในและซอสที่ราดมาเนี่ยนะคะ หวานหอมกำลังดีเลยค่ะ
มีแบบ
มีกลิ่นไหมตรงนี้นิดๆไม่ได้ติดมา
มีโล่มีอะไรติด ที่ร้านไหมคะ
จานดาราอืม อร่อยดีค่ะ
สโลแกนที่คนเราจะรักกัน มันต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะ
อือหือ
คิดว่า จริงๆแล้วมันก็เยอะเนาะ
อืม ยากละ
หลายสิ่งเนาะ
เราเคยนั่งคิดอันนี้เหมือนกันนะนั่งมองเพดานแล้วคิดเองคนเดียว
มองไม่ได้
อืม รักรักเลยอย่างเดียวตอนแรกคิด
อืม
ต้องรักอ่ะแบบแล้วทุกอย่างจบอืม
love อืมแต่ไม่เท่านั้น
ก็บางทีมันแบบในชีวิตจริงมันก็ยากอ่ะ
อืม
เออแต่แบบรักแล้วอยู่บนพื้นฐานของของเหตุผลมันอะไรหลายๆอย่างปัจจัย ทางสังคมอะไรเงี้ยนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงกว่าป่ะอืม
อืม จริง
อืม
ที่ผ่านมาแบบว่าประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเอามาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมาสอนเป็นบทเรียนจากสโลไหม
อือหือ เป็น
ทั้งบทเรียนที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ
ที่ไม่ดีก็คือ
อืม
ก็มีทำให้เขาเสียใจแล้วเขาทำให้เราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยพยายามตั้งสตินะแบบเหมือนแก่เนาะพยายามตั้งสติแล้วก็ก็อย่างที่บอกพี่อ๋อมว่าทำตัวให้ให้ให้เป็นแบบคนที่เราอยากจะเจออะเราอยากจะเจอยังไงคนดีซื่อสัตย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำตัวแบบนั้นแล้วคนนั้นก็จะเดินเข้ามาหาเราแล้วก็
อืม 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 เราก็ทำแบบนั้น อืม
แล้วก็รักแบบแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ฟูมฟายไม่ทุ่มเท
แต่ก่อนแบบว่ามีร้อยให้สองร้อยเลย
มากมายอะไรเงี้ย โอ๊ย เต็มที่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืมเพื่อนมาอีกได้อะไรเงี้ย
<laughs>
เต็มที่เต็มที่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าณปัจจุบันไม่เต็มที่แต่ว่าด้วยด้วยผ่านการสอนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอย่างอย่างมีสติมากกว่าอืม
อืม อย่างเวลา
รักรักแล้วมีมีที่เหลือเผื่อคิด
อ๋อเออ
เรื่องของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมการเวลาทำให้คนเราเปลี่ยนได้
เออเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเถอะแม่บอก <laughs> เปลี่ยนบ้างเถอะ
<laughs> แม่บอก
แล้วค่อยฝัน
สโลคิดว่าสโลจะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
เนาะ
จริงๆแล้วอะเคยคิดไหม
เคยคิดตั้งแต่เด็กเลยว่าหลังสามสิบแน่นอนจำได้ว่ายายถามอ้าวจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรเงี้ยยายถามเป็นเสียงยายนะอ้าวจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อยายหลังสามสิบเพราะว่าเป็นเด็กที่ไม่ไม่ได้มีความใฝ่ฝันว่าจะแต่งงานไงไม่ได้แบบเป็นเป้าหมายในชีวิตอยากแบบอยากพึ่งพาตัวเองได้อยากแบบว่าทำงานเองมีอะไรเป็นของตัวเอง
อืม ทำงาน อืมอืม
แข็งแรงมั่นคงอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงค่อยคิดเรื่องนั้นแต่แบบเพื่อนผู้หญิงหลายๆคนอ่ะจะเป็นแบบเฮ้ยแกแต่งงานดิก่อนสามสิบเดี๋ยวไม่มีใครมาจีบนะเว้ยหรือว่าจะได้มีที่พึ่งจะได้มีคนดูแลเราอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นเด็กที่คิดแบบนั้นไงอยากเป็นเด็กที่แบบแข็งแรงด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยมีคนมาเติมเต็มความรักอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ๋อ อืม อื
อืมก็เลยแบบ
ม
ใจเย็นเลย
ยังเลยถ้าเกิดเจอคนที่ใช่ก็
ใจเย็นเลย
<laughs> อย่าก็เดี๋ยวเขาไว้ว่ากันอืมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรดูไปศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ
ก็นิ่งๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไร ใช่
ดีกว่า
ใจเย็นมากไปปะ
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้แต่งงานกันอายุเยอะกันแล้วล่ะ
อืม อืมใช
ผู้หญิงสมัยเนี้ยไม่ไม่ได้ซี
่ อืมจ่องต้องโดนคำถามนี้เยอะมั้ย
เยอะไปออกรายการไปนู่นไปนี่
แต่งงานเมื่อไหร่คนที่อยากรู้เนาะ
ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยอะ
รู้ไหม
คืออยากอะอยาก
แต่ว่าเออแต่งใส่ชุดอะไรอย่างงี้เนาะ
ใส่ชุดเออ
เคยฝันว่าแบบใส่ชุดแบบไหนบ้างมีฝันว่า
เคยฝัน
ใครตัดให้อะไรอย่างนี้
ใครตัดให้อะไม่ไม่เคยไม่เคยฝันขนาดนั้นแต่ว่าแบบอุ้ยต้องใส่ชุดนี้นั้นอะไรอย่างงี้
ไม่มีนะ อืมแต่งหน้าทำผมอืม
งานต้องเป็นอย่างนั้นอย่างงี้เออผมจะยังไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเอาความฝันตรงเนี้ยตอนนี้สโลก็เลยอยากทำ wedding planner
เออก็ดีนะ
เออเพราะว่าอยากจะไปแบบมีมีส่วนร่วมกับความสุขของของคนอื่นอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ไปพลางๆก็อันเนี้ยค่ะกำลังจะเริ่มก็เตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ทำหรือยัง อืม อ๋อเออแล้วปิดรายการปุ๊บแผ่นกันเลยนะเออ
อืม เออ
<laughs> อย่าไปแต่งที่แบบว่าชายทะเลนะ
อ่าฮะทุกคนเป็นความฝันของผู้หญิงเนาะ
ชอบนะ เออแต่ทำไม่ได้หรอกไง
อืม ทำไมอ่ะแขกใช่ไหม
อ้าวก็แขกก็จะไปกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องนั่งรถไป
เป็นแขกผู้ใหญ่ก็นั่งกันแบบว่าเหนื่อยนะ
เหนื่อยไหมครบครบครบแล้วจะไปแต่งไกลไหมอ่ะ
เหนื่อย
ตรังอะไร
โอ้
ไกลไปเนาะ
เครื่องเลยบินเลย
เหมาลำ
เหมาลำ
ก็แบบไกลๆเนาะส่วนใหญ่ก็แบบหัวหินพัทยา
ใกล้ๆ อืมอืมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว Love is ของสโลอ่ะ
Love is นี่แปลว่าอะไร
รักคืออะไร
รักคืออะไร รักเนี่ยนะคะก็คือแบบทุกสิ่งอย่างเนาะทั้งหมดบนโลกใบนี้ที่ทำให้ที่ทำให้มันมี ที่ทำให้มันมีสีสันมันมีเสียงเพลงมันมีชีวิตชีวามีกวางเดินผ่านมีผีเสื้อบินอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ เออ
ก็จะเป็นแบบฝันฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอาภาพตรงนั้นมามาอยู่ในชีวิตจริงให้ได้
อื
อืม
มนี่คือ
ยากอะ
ข ยากนะ
ก็จะแบบเอ๊ะมันพูดอะไร
จริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าสิ่งที่แบบว่าขวากหนามบ้างเนอะความรักน่ะ
ทำอุปสรรคบ้างเนาะ
อุปสรรคมันต้องม
อืมเราก็ต้อีงผ่านอุปสรรคมาบ้างอะไรบ้างให้สอนให้เราแบบรักให้เป็นอะไรอย่างนี้แน่เลยอ่ะเออจริงด้วย
อืม นี่ไง ใช่
ว่าตอนนี้เรารักเป็นละ
เป็นย่างเป็นแล้วต่อไปนี่ก็คือเลิศแล้วเราผ่านอุปสรรคมาทุกสิ่งอย่างอันแล้ว
เป็นละโอเค ค่ะ อืมใช่
เลิศแล้วตอนนี้สโรชามีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะก็เรื่องพระจันทร์สีรุ้งทางช่องสามแล้วก็พยองก็เป็นร้ายๆอ่ะแต่เรายังไม่เคยเล่นด้วยกันสักทีเลยเนาะก็
ค่ะ น่าดีไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
โอ้
ไว้
จันตะนะคะ
ใช่ไหมคะก็ฝากผู้จัดด้วยนะคะ
ว่างอยู่บ้างอะไรบ้าง
ว่างอยู่นะคะ ได้เลยก็วันนี้อาหารเป็นไงบ้างอ่ะ
ค่ะ อาหารอร่อยค่ะแล้วก็จะมาฝากท้องเรื่อยๆได้ของว่าง
ได้เลยเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้เองนี่ใกล้ๆก็แวะเวียนมาได้นะ
ใช่ ปิ่นโตปิ่นโตเนาะ
ได้นะเอาปิ่นโตมายื่นเลยนะเดี๋ยวไปส่งเลย
ค่ะ ยื่นยื่นที่ช่อง
ยื่นที่ซ่องนี้เลยข้างหน้า
ได้สิ
แล้วก็สุดท้ายแล้วอยากอยากจะให้ฝากวิ่งฝากผลงานไปแล้วใช่ไหมให้ฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการ
สุดท้าย ค่ะ
Lovetaurant ว่าแบบว่าจะทำยังไงให้ความรักของเราแบบว่าอยู่กัน ยาวนานควรจะทำยังไงจะมีดีอ่ะอืม
หืม นี่ก็ต้องถามรุ่นใหญ่เนาะว่ามีประสบการณ์แต่คนยังไม่มีประสบการณ์อย่างเราอ่ะก็ได้แต่คิดว่า
อืม
อืมมันก็ต้อง
เข้าใจกันนะ
เข้าใจกัน รักเท่ากัน
เออรักเข้ากัน
มีสติพอๆกัน
เออนี่ไงมีสติ
อย่างตามพระพุทธเจ้าบอกว่าศีลเสมอกันความดีเสมอกันอันนี้มันก็สำคัญนะเรามองเป้าหมายเดียวกันมีความดีพอๆกันไม่ใช่ว่าคนนี้เห็นว่าอันนี้สำคัญอันนี้ไม่สำคัญอะไรเงี้ยแบบต้องรักในความดีพอๆกันอ่ะมีความดีเป็นที่ตั้งดีกว่าเนาะ
อืม อ่า อืม เออ
แล้วมันจะแบบทำอะไรมันก็จะมุ่งไปในทางที่ดี
นี่ไง นั่นไงสำหรับคนที่แบบว่ากำลังบอกว่าตอนนี้ไงรู้สึกแบบโอ๊ยแย่อยู่ชีวิตรักแบบโอ๊ยไม่
อืม เหี่ยวเฉาเงี้ยเหรอ
เออเหี่ยวแย่จังเลยนี่ไง
อืม
มีสติ
อืมมีสติใช่
อืมมีสติ
แล้วก็ทำรักตัวเองเนาะทำชีวิตตัวเองให้สดใสซาบซ่า
มีความดี รักตัวเองไว้เยอะๆเนาะแต่ว่าไม่ใช่อยากรักเยอะจนเห็นแก่ตัวนะอ่า
ใช่ อ่าเป็นคนดีทุกอย่างต้องพอเพียงนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ได้เลยสนุกสนานมาก
นะขอบคุณมากเลยในจุดนี้
นี้ ขอบคุณค่ะพี่อ๋อม
อย่าลืมเอาปิ่นโตมาหย่อนนะ
ปิ่นโตเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน
ไปอ้าวยังไม่ได้ซื้อเลยปิ่นโต
ปิ่นโต
แล้วก็ขอบคุณร้านลาเมลิลาใบสกาวใจ
เฮ้ย ขอบคุณ
ที่ทองหล่อแล้วก็ที่รัชโยธินแล้วก็มีเว็บไซต์แล้วนะ
ใช่ค่ะ เอาเหรอที่
สำหรับ
ไอ้เข้าไปนะดับเบิลยู
ออฟฟิศของสกาวรายการ
ดับเบิลยู
Lovetaurant ใช่ เว็บนี่เลยตามที่ข้างล่างนี้นี่นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
มันขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปซื้อปิ่นโต
เออไปปิ่นโตสีเขียว
ไปเอา สีเขียวนะแล้วก็มีสักห้าชั้นเนาะ
เออเอามาริโอดีกว่าเมื่อก่อนนี้วะ
เอ้ยมาริโอที่มันน่ารักน่ารักคิตตี้เออ
นี่ตะเกียบ เออน่ารักน่ารัก